ในโลกที่ทุกกิจกรรมทำได้ง่ายเพียงใช้ปลายนิ้วสัมผัส ผู้คนกำลังอ้วนขึ้น ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยโรคอ้วนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในระดับประเทศตัวอย่างจากสหรัฐเพียงประเทศเดียวปัจจุบันคนอเมริกันมีน้ำหนักตัวเฉลี่ยมากกว่าคนอเมริกันในทศวรรษ 1950 ถึง 11 กิโลกรัม ในขณะที่ภาพรวมของโลกทุกวันนี้กว่า 1 ใน 3 ของประชากรทั้งหมดหรือราว 2,000 ล้านคนกำลังมีน้ำหนักตัวมากเกินกว่าที่พวกเขาควรมี
De Janeiro, com 1,57 m de altura.
ด้วยสัดส่วนโค้งเว้าเต็มอิ่ม ใบหน้าสวยคมท่วงท่าลีลาการเดินของหญิงสาวเหล่านี้บ่งบอกถึงความมั่นใจ นี่คืองานเซ็กซี่แฟร์งานประกวดหาสาวงามขนาด plus size ที่จัดขึ้นในนครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล การประกวดมีทั้งรอบชุดว่ายน้ำและชุดราตรีแต่ที่ไม่เหมือนกับการประกวดนางงามอีกหลายเวทีคือหญิงสาวเหล่านี้ไม่ได้เผยโฉมเพื่อขายความเซ็กซี่หากแต่อยากจะบอกกับโลกว่าผู้หญิงก็สวยได้ถึงแม้ว่าน้ำหนักตัวจะเยอะเกินไป โอลิเวียราเคยรู้สึกแย่กับรูปร่างของตนเองที่ใหญ่โตกว่าคนอื่นเธอเจ็บปวดและมันเรื้อรังจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า
Eu tenho um linfoma de Hodgkin que eu descobri quando eu tinha 14 anos. E eu sofro com crise de ansiedade, sofro de depressão por causa disso. E o concurso, ele vem me maravilhado. Porque ele me trouxe a vontade de querer estar, de querer me aceitar, de querer, sabe, viver. De sair, você não encontrar uma roupa. E sempre falar assim, ai, você é tão bonita, por que que não emagrece? Tem um rosto tão lindo. Sempre essas mínimas coisinhas assim que machucam, sabe? Porque por você ser gorda, porque você não é normal, você não é igual a todo mundo.
ทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงนำพาโอลิเวียราให้ขึ้นมาเดินเฉิดฉายบนเวที เมื่อการประกวดเสร็จสิ้นลงเธอได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2และนี่เป็นเพียงก้าวแรกในการเดินตามความฝันสู่วงการนางแบบมืออาชีพ ในวงการนางแบบ plus size คือคำเรียกผู้หญิงที่มีร่างกายใหญ่โตกว่าขนาดตามพิมพ์นิยม คำคำนี้ไม่มีมาตรฐานหรือกฎเกณฑ์ตายตัว และขนาดของมันยังแปรเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรม ท่ามกลางแนวคิดสิทธิสตรีสมัยใหม่ plus size เบ่งบานขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณค่าของผู้หญิงทุกวันนี้ไม่ได้ผูกโยงแค่รูปร่างหน้าตาอีกต่อไป นั่นทำให้หลายแบรนด์แฟชั่นปฏิวัติภาพลักษณ์ของตน เพราะไม่ว่าจะผอมบาง อวบอ้วน ขาวดำ ช่วงขายาวหรือสั้น นี่คือความหลากหลายของรูปร่างที่มีความงามในแบบของตนเอง และเป็นหัวใจหลักในงานเดินแบบที่จัดขึ้นหน้าหอไอเฟลในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อปี 2019 ย้อนกลับไปเมื่อทศวรรษที่ผ่านมานางแบบในกรุงปารีสไม่ได้มีรูปร่างหลากหลายเช่นวันนี้ ความงามตามอุดมคติของคนยุคนั้นคือความผอมบาง นั่นทำให้บนเวทีแคทวอล์กและหน้าปกแมกกาซีนเต็มไปด้วยนางแบบที่ดูผอม ไร้ส่วนโค้งเว้า สวมเสื้อผ้าที่คนทั่วไปไม่อาจใส่ได้ ภาพลักษณ์ของนางแบบในยุคนั้นส่งผลให้หญิงสาวมากมายอดอาหารจนเสียสุขภาพ แม้แต่นางแบบจำนวนหนึ่งเองยังป่วยเป็นโรคอะนอเร็กเซีย โด่งดังที่สุดคือกรณีของอิซาเบล คาโล นางแบบสาวที่เสียชีวิตจากโรคนี้ หลังมีน้ำหนักตัวเหลือเพียง 25 กิโลกรัม สิ่งที่ตามมาคือหลายแบรนด์แฟชั่นพาการปฏิวัติเข้าสู่ยุคใหม่ ปฏิเสธการจ้างงานนางแบบที่ผอมเกินไป และในฝรั่งเศสเอง นางแบบต้องมีใบรับรองแพทย์แสดงค่า BMI ที่สมส่วน มิฉะนั้นเจ้าของห้องเสื้ออาจถูกปรับมากถึง 75,000 ยูโร เมื่อความงามไม่ได้ถูกจำกัดแค่นิยามเดียวอีกต่อไป หญิงสาวหลายคนจึงกล้าออกจากเงามืด แม้กระทั่งทุกวันนี้ นางแบบ plus size ยังคงเป็นเวทีเฉพาะกลุ่มเท่านั้น
J'ai travaillé chez Louis Vuitton, j'ai travaillé chez Paco Rabanne, j'ai travaillé avec beaucoup de créateurs. Mais ce que je constatais, je disais, mais écoute, ces défilés-là, aucune femme ronde sont dedans. Or, il y a des grandes artistes qui utilisent des femmes rondes, comme Botero. Et moi, je trouvais ça beau. C'est quelque chose que je trouvais, c'était la femme au quotidien. Parce que la femme, certes, elle nous fait rêver dans le magazine, mais on ne les voit pas, ces femmes-là, dans la vie quotidienne, en fait. Et comment on peut allier la mode avec le quotidien de femmes? La meilleure façon de le faire, c'est de le mettre la mode sur la femme au quotidien, en fait. Et la femme au pluriel.
หน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษย์ ความอ้วนไม่เคยถูกมองด้วยสายตารังเกียจหรือดูหมิ่น ตรงกันข้ามร่างกายที่อวบอัด คือสถานะสูงส่งที่ได้รับการเชิดชู เพราะในยุคสมัยที่อาหารคือสิ่งที่หายาก ความอ้วนคือสถานะพิเศษ หลักฐานจากรูปปั้นแกะสลักในยุคหิน เผยเห็นภาพแทนของความอุดมสมบูรณ์ โด่งดังที่สุดคือรูปปั้นวีนัสแห่งวิลเลดอฟในออสเตรีย ส่วนที่จีน ภาพเขียนหญิงงามในราชวงศ์ถัง ฉายให้เห็นทัศนคติที่ผู้คนมีต่อความงามว่าต้องมาควบคู่กับเนื้อหนัง และแม้แต่ในอียิปต์โบราณเอง ผลการเอ็กซเรย์มัมมี่ฟาโรห์หลายองค์ล้วนพบว่าส่วนใหญ่แล้ว พระองค์มักมีน้ำหนักตัวเกิน สะท้อนว่าความอ้วนคือหนึ่งในเครื่องมือแสดงสถานะของชนชั้นสูง แนวคิดความอ้วนคือความงามยังคงตกทอดมาจนปัจจุบัน ในหลายประเทศโดยเฉพาะแถบลาตินอเมริกาและแอฟริกา ผู้หญิงสวยในอุดมคติต้องมีสะโพกผายอวบและหน้าอกใหญ่โตกลมกลึง นั่นทำให้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมขายดีที่นี่ หนึ่งในลูกค้าคือโอกาสาวน้อยที่รู้สึกว่ารูปร่างของตนยังไม่ดึงดูดใจผู้คนมากพอ
Nasombi 60 comprimé, natie na kati na oyo ya mai, naningisi yango avant nalala na babutu ba 22 heures.
D'avoir une taille forte, c'est d'abord signe de bonne santé, mais c'est également signe de maturité. En Afrique, l'esthétique physique qui est liée, je crois, au port du pagne. Le pagne va mieux lorsque la femme a des rondeurs.
แต่การขุนขนาดตัวให้เพิ่มขึ้นด้วยวิธีลัดนำมาซึ่งความเสี่ยงต่อสุขภาพ ค่านิยมดังกล่าวนี้กำลังทำให้ผู้หญิงจำนวนมาก มีแนวโน้มที่จะป่วยด้วยโรคเรื้อรัง อย่างความดันสูงและเบาหวานในอนาคต ความงามไม่มีกรอบจำกัดก็จริง แต่วันนี้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์ช่วยให้เรารู้แล้วว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่ถูกบูชามาแต่บรรพกาลนี้ เชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพมากมาย เวที plus size ช่วยเพิ่มพูนความมั่นใจและคุณค่าในตนเองแก่หญิงสาว แต่นอกเหนือจากประเด็นรูปลักษณ์ภายนอก ความงามนี้กำลังกลายมาเป็นปัญหาหลักของโลก เมื่อผู้คนบริโภคแคลอรี่มากอย่างไม่เคยมีมาก่อนทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจแดดอุ่นๆยามเช้า ขยับร่างกายโยกย้ายได้ไม่นาน เหงื่อใครก็พรั่งพรูชายหญิงเหล่านี้กระโดดตบอย่างพร้อมเพรียง ลุกนั่งและวิดพื้นตามคำสั่ง พวกเขาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งกรุงเม็กซิโกซิตี้ เมืองหลวงของประเทศเม็กซิโก ท่ามกลางอาชญากรรมที่เกิดขึ้นรายวัน ตำรวจเม็กซิโกมีงานให้ทำตลอด แต่ก่อนจะออกไปจับโจร หากผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง ยากที่ประชาชนจะฝากความหวังไว้กับพวกเขา นี่คือบรรยากาศของโปรแกรม Healthy Police โครงการทวงคืนสุขภาพที่ดีให้กับบรรดาตำรวจชาวเม็กซิกัน ด้วยแรงจูงใจว่าหากพวกเขาลดน้ำหนักตัวได้ ก็จะได้รับเงินโบนัสราว 1,500 บาทต่อเดือน ขณะนี้มีตำรวจเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า1,000 คนในกรุงเม็กซิโกซิตี้เพียงที่เดียว
Acondicionamiento, energía mental, energía física, ¿no? La reacción es distinta en el cuerpo. Tengo más pila para trabajar, tengo más pila para tener tiempo para otras cosas.
Hasta me siento con gusto, no me canso, no me da sueño, no me da sueño. Cambió mi vida, cambió y es bueno para mí y para mi familia, porque también mi familia pues cambió su alimentación.
ที่เม็กซิโก ความอ้วนกำลังกลายเป็นปัญหาระดับชาติ เมื่อ 3 ใน 4 ของผู้ใหญ่ในประเทศนี้ล้วนมีน้ำหนักตัวมากกว่าเกณฑ์ น้ำหนักตัวของประชาชนในเม็กซิโกกำลังมีค่าเฉลี่ยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลายปีแล้วที่ที่นี่ครองแชมป์อันดับ 2 ของประเทศที่มีสัดส่วนประชากรอ้วนมากที่สุด ด้วยอัตราส่วนร้อยละ 32.4 อันดับ 1 คือสหรัฐอเมริกา ด้วยสัดส่วนร้อยละ 38.2 ส่วนอันดับ 3 คือนิวซีแลนด์ที่ร้อยละ 30.7 ความอ้วนที่กำลังเกิดขึ้นนี้มีปัจจัยสำคัญมาจากอาหาร
Depende, si hay presupuesto se come bien, pero en términos generales se come más chatarra que alimentos nutricionales, ¿no?
La obesidad pues es algo que tenemos en todo el país, no solo en los policías, y esto se le está dando un resultado. Entonces el objetivo es cambiar sus hábitos para poder erradicar esta problemática que tenemos en el país.
ในฐานะเพื่อนบ้านของประเทศที่มีสัดส่วนประชากรป่วยด้วยโรคอ้วนมากที่สุดอย่างสหรัฐ อาจกล่าวได้ว่าความอ้วนในเม็กซิโกถูกนำเข้ามาจากชาวอเมริกัน หลังเม็กซิโกลงนามในข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือหรือนาฟตาเมื่อปี 1994 บรรดาสินค้าจากสหรัฐก็ไหลทะลักเข้าสู่ตลาดใหม่ หนึ่งในกลุ่มสินค้ายอดนิยมคือน้ำอัดลมและอาหารฟาสต์ฟู้ดเม็กซิโกคือประเทศที่น้ำประปายังไม่สะอาดพอที่จะดื่มจากก๊อกได้ ชาวเม็กซิกันยอมจ่ายเงินซื้อน้ำดื่มจากขวด และนาฟตาช่วยให้ราคาของน้ำอัดลมขวดหนึ่งถูกพอๆกับน้ำเปล่าธรรมดา ภาพที่เห็นจนชินตาคือชาวเม็กซิกันนิยมดื่มน้ำอัดลมกันเป็นปกติ จนมีคำกล่าวติดตลกกันว่าบางพื้นที่ในเม็กซิโก ถนนหรืออินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึง แต่โคคาโคล่าเข้าถึงแล้ว
Por una mala alimentación que hay actualmente en México, por malos hábitos como falta de ejercicio, por falta de tomar agua, por comer mucha grasa, mucha azúcar.
ผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าไขมันคือตัวการสำคัญที่สุดที่ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่ม แต่อันที่จริงน้ำตาลต่างหากที่เป็นวายร้าย องค์การอนามัยโลกกำหนดปริมาณน้ำตาลที่ควรบริโภคต่อวันไว้ไม่เกิน 6 ช้อนชา แต่แค่น้ำอัดลมกระป๋องเดียวก็เกินแล้ว เมื่อเราดื่มน้ำอัดลมเข้าไป น้ำตาลปริมาณมากถึง 10 ช้อนชาจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ส่งผลให้ร่างกายปล่อยฮอร์โมนอินซูลินออกมา เพื่อกระตุ้นให้ตับเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมัน ไขมันเหล่านี้จะถูกเก็บสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย และเป็นสาเหตุของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น น้ำตาลที่มากเกินไปยังทำให้ร่างกายหลั่งโดพามีนออกมา สารดังกล่าวช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายมีความสุข สมองของเราจึงเสพติดและต้องการบริโภคน้ำตาลมากขึ้นเรื่อยๆในครั้งต่อไป เมื่อน้ำอัดลมหาได้ง่ายและราคาถูก สิ่งที่ตามมาคือจำนวนผู้ป่วยเบาหวานที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์โดยเฉพาะในกลุ่มชาวเม็กซิกันที่มีรายได้น้อย
Te están vendiendo más barato la Coca-Cola que el agua. Entonces, ¿por qué hacen eso? Porque saben que tiene un nivel adictivo el refresco. Agua puedes tomar de esa marca y puedes tomar de otra marca y puedes tomar de un filtro. Pero si tú ya te habitúas a tomar Coca-Cola, no vas a querer Pepsi-Cola, no vas a querer nada más.
On the occasion of World Health Day 2016, WHO is launching its first ever global report on diabetes. It draws attention to a huge rise in the number of adults affected by diabetes. They've moved up from 108 million in the 1980s to 422 million today. This is 4 times more.
รายงานจากองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ หรือ OECD ระบุว่า หากชาวเม็กซิกันยังคงบริโภคน้ำตาลในระดับที่มากเกินไปเช่นนี้ ภายในปี 2050 สัดส่วนประชากรที่เป็นโรคอ้วนในผู้หญิงจะเพิ่มเป็นร้อยละ 54 ส่วนในผู้ชายจะเพิ่มเป็นร้อยละ 37 และที่น่ากังวลคือกลุ่มประชากรที่เป็นอนาคตของชาติอย่างเด็กๆ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า และที่เม็กซิโกเด็กอ้วนในวันนี้ก็กำลังจะกลายเป็นผู้ใหญ่อ้วนในวันหน้าเช่นกัน ในการพิจารณาความอ้วน องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ว่า หากค่า BMI ของคนคนนั้นอยู่ที่ 25-30 นั่นหมายถึงน้ำหนักที่มากกว่าเกณฑ์ แต่หากค่า BMI เกิน 30 ขึ้นไป เขาหรือเธอกำลังป่วยเป็นโรคอ้วน เมื่อคนคนหนึ่งอ้วนขึ้น ไม่เพียงแต่ปัญหาทางสุขภาพเท่านั้นที่พวกเขาต้องเผชิญ แต่น้ำหนักตัวที่มากขึ้นของประชากรกำลังกลายเป็นปัญหาของสังคมด้วย การที่ผู้คนอ้วนขึ้น นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพมากขึ้น และในหลายประเทศที่มีสวัสดิการรักษาพยาบาล ความอ้วนกำลังทำให้รัฐบาลต้องใช้งบประมาณไปกับการรักษาพยาบาลมากกว่าเดิม ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขของเม็กซิโกระบุว่าภายในปี 2050 นี้หากชาวเม็กซิกันยังคงมีน้ำหนักตัวมากขึ้นเรื่อยๆรัฐบาลอาจสูญเงินมากถึง 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มากพอกับการก่อสงครามหรือความเสียหายจากภัยพิบัติ
The intake of sugars above the WHO recommendation is associated to a high risk of overweight and obesity, which, as we know, is a major global epidemic, also in low-income countries.
ความอ้วนกลายมาเป็นวาระเร่งด่วนในปี 2013 รัฐบาลเม็กซิกันเริ่มต้นเก็บภาษีเครื่องดื่มผสมน้ำตาลในสัดส่วน10%หรือราว 8 เซนต์ต่อ 1 ลิตร ผลที่ได้คือจำนวนผู้บริโภคเครื่องดื่มรสหวานเหล่านี้ลดลงถึง12%แม้ลดลงแต่ยังไม่มากพอในการต่อสู้กับความอ้วนอย่างยั่งยืนสิ่งที่จำเป็นนอกเหนือจากการขึ้นภาษีคือการให้ความรู้ต่อประชาชนเพื่อให้พวกเขาสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นเอง
Si en México no viramos de un sistema curativo a un sistema preventivo, cambiamos nuestros hábitos, cambiamos nuestras costumbres, no va a haber sistema de salud que pueda aguantar las necesidades de los mexicanos.
Is that we are recommending to reduce the sugar intake, the intake of free sugars in adults and children, to reduce the risk of overweight and tooth decay, and in general the risk of non-communicable diseases. We indicate that the intake of free sugars should not exceed 10% of the energy intake. And this corresponds to 50 grams or 12 teaspoons per day.
สองเท้าก้าวไปข้างหน้าผ่านธรรมชาติเขียวชอุ่มผู้สูงอายุเหล่านี้ล้วนลงพุงแต่พวกเขากำลังช่วยกันขจัดมันเมืองนารอนที่ตั้งอยู่ในแคว้นกาลิเซียทางตะวันตกเฉียงเหนือของสเปนได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ประชากรมีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐานมากที่สุดหนึ่งในปัจจัยมาจากสภาพอากาศฤดูฝนที่ยาวนานส่งผลให้ผู้คนไม่ค่อยขยับร่างกายแม้กระนั้นนี่อาจเป็นเพียงข้ออ้างเมื่อพิจารณาจากความอุดมสมบูรณ์ของอาหารในภูมิภาคนี้แต่อะไรๆกำลังจะเปลี่ยนไปเมื่อผู้คนที่นี่ตั้งเป้าลดน้ำหนักร่วมกันอย่างจริงจังภายในต้นปีนี้พวกเขาตั้งใจรีดน้ำหนักของทุกคนในเมืองออกรวมกันให้ได้100,000 กิโลกรัมภาพที่เห็นจึงเป็นกลุ่มคนขนาดย่อมๆชักชวนกันออกกำลังกายขยับร่างกายรวมไปถึงสอนเด็กๆให้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดี
El hecho de que mi vecino o alguien que conozca esté haciendo lo mismo que yo es como un aliciente para seguir adelante.
Todos esos hábitos que se les inculcan desde pequeños, que sepan ellos proyectarlo en su familia, a sus hijos y que la salud de ellos que se vea mejorada, ¿no?
ความอ้วนไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลอย่างเดียว พุงย้วยๆท้องแขนนิ่มๆเป็นผลมาจากพฤติกรรมการบริโภคของคนคนนั้น แต่สภาพแวดล้อมและวัฒนธรรม มีผลให้น้ำหนักตัวคนเราเพิ่มมากกว่าที่คิด คนที่อยู่ท่ามกลางครอบครัวและเพื่อนฝูงที่กินจุ มีแนวโน้มที่จะกินจุตาม ในการขจัดปัญหา พลังของสังคมจึงเป็นแรงผลักดันสำคัญที่จะช่วยลดพุงไม่น้อยไปกว่าแรงจูงใจส่วนตัว เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจและหลอดเลือด คือสิ่งที่แถมมากับน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น ทุกๆปีมีผู้เสียชีวิตจากโรคที่ป้องกันได้เหล่านี้ไม่ต่ำกว่า 40 ล้านคน ความอ้วนกำลังระบาดลุกลามไปทั่วโลก มันเกิดขึ้นได้กับทุกสังคม ในประเทศร่ำรวยมันเกิดเพราะผู้คนกินอาหารที่มีแคลอรี่สูงเกินไป ส่วนในประเทศกำลังพัฒนา มันเกิดเพราะอาหารที่ดีต่อสุขภาพมีราคาแพง จะขจัดปัญหานี้ไม่อาจพึ่งพาการออกกำลังกายแต่เพียงอย่างเดียว รัฐต้องใช้มาตรการบังคับอย่างภาษี ไปจนถึงนโยบายกระตุ้นอย่างการให้ความรู้ เพราะสุขภาพอันแข็งแรงของสมาชิกในสังคม มีผลต่อความแข็งแรงของสังคม และขณะนี้ความอ้วนเป็นวิกฤตที่กำลังคุกคามสังคมไม่ต่างจากมลพิษหรือยาเสพติด หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ